สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวที่ชุมชนบ้านฟาร์มสัมพันธกิจ ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่กับพี่พึ่งนะครับเป็นผู้นำชุมชนท่องเที่ยวบ้านฟาร์มสัมพันธกิจนะครับอยากให้พี่พึ่งเล่าให้ฟังถึงประวัติความเป็นมาว่าที่นี่เนี่ยมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็เริ่มต้นเลยเรามาซื้อที่อยู่ที่นี่แล้วก็มองเห็นว่าที่นี่เป็นพื้นที่ทำเกษตรแล้วสำรวจดูว่าศักยภาพทางชุมชนเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างที่ว่าเราสามารถจะมาทำท่องเที่ยวชุมชนได้ก็เลยเอาตัวเข้าไปอยู่กับกลุ่มท่องเที่ยวหรือว่ากลุ่มท่องเที่ยวชุมชนในจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ
แล้วชุมชนเรานี่มีประชากรประมาณกี่หลังคาเรือนหรือว่าจำนวนเท่าไหร่พอทราบไหม
ประมาณสามร้อยกว่าหลังคาเรือนครับผม
ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ตามชื่อบ้านเลยก็คือบ้านฟาร์มก็คือทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็มีอาชีพเป็นทำเกษตรครับ
กิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างพี่แนะนำ
แล้วก็กิจกรรมแบบวิถีธรรมชาติที่คล้ายๆกับเอ่อ เอาชีวิตรอดไปเลยนะครับแล้วก็สไตล์แบบว่าเรียนรู้เกี่ยวกับการหาปลาหาปูลงทุ่งนาปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะแล้วก็มีเวิร์กช็อปทำกิจกรรมปักผ้าใครจะมาที่นี่เที่ยวได้สองสไตล์ก็คือ จะมาแบบเที่ยวแบบเที่ยวด้วยสร้างอาชีพด้วยก็ได้ครับ
คือเรียนรู้ทุกอย่างทั้งงานฝีมือทั้งเกษตรทั้งทุกอย่างเลยแล้วก็อากาศบริสุทธิ์ด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่งานผ้าและทุ่งนามา feel แบบนี้เลยครับผม
แล้วคนที่อยากจะมาเที่ยวเนี่ยสามารถ walk in มาคนเดียวเป็นครอบครัวหรือเป็นคณะกรุ๊ปทัวร์จะติดต่อยังไงค่รับ
อา ส่วนสำหรับพูดถึง walk in ก่อนอนาคตข้างหน้าเราจะเปิดเป็นแบบสไตล์แบบคาเฟ่เลยสามารถลูกค้าสามารถ walk in มาได้เลยแต่ตอนนี้เรายังรับที่แบบจองเป็นคณะแล้วก็ครอบครัวแต่ต้องจองมาก่อนนะครับ
ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าสามสองสี่หก
ศูนย์เก้าสาม
เก้าหกห้าห้าครับผม
ครับผมแล้วก็ Facebook Page
Facebook ก็ฮักอาขาศูนย์การเรียนรู้ฮักอาขาโฮมครับผม
มีกิจกรรมทุกอย่างข้างในเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปท่องเที่ยวกันกับพี่พึ่งกันครับ
กิจกรรมแรกนะครับผมเราจะมากันที่บ้านฮักอาขาโฮมซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของชุมชนครับเป็นบ้านไม้สไตล์คลาสสิกเราจะมาถ่ายรูปเช็คอินดูการทอผ้าของชนเผ่าอาขา
เอ่ออันนี้คือการทอผ้า
การทอผ้าแบบโบราณที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนมีการทำตะไคร้หอมไล่ยุง
ฝ้ายจากธรรมชาติครับ
ใส่มือ
ทำน้ำยาล้างจานและมีสินค้าจากชุมชนนำมาจำหน่ายหลายรายการเลยทีเดียวครับ
โอ
ฝึกส้มาธิเจ้าฝึก
ตาปัน
หลังจากที่เราเช็คอินกันแล้วเราจะมาดูรถไถคันแรกของจังหวัดเชียงรายกันซึ่งเป็นคันที่สองของประเทศไทยครับที่นี่ยังมีสุสานของมิสเตอร์ฟอเรสซีทาวารีผู้ซึ่งวางผังเมืองของหมู่บ้านฟาร์มสัมพันธกิจอีกด้วย
สมาธิ
ที่นี่ยังมีตึกคริสตจักรฟาร์มสัมพันธกิจซึ่งอายุกว่าเจ็ดสิบสี่ปีครับ ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีกิจกรรมของคนในชุมชนที่นี่ครับ พาเที่ยวบ้านในชุมชนกันบ้างครับ บ้านอนุรักษ์ของเก่าที่เก็บสะสมของโบราณหายาก สิ่งของอันทรงคุณค่าที่ไม่สามารถประเมินราคาได้ มีมากมายเหลือเกินครับ บ้านป่าชาวบ้านที่ทรงภูมิปัญญาในการเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้าน สล้อซอซึง การทำการเกษตรแบบวิถีชุมชน มีความสุขเหลือล้นที่ได้เห็นป่าท้องถิ่นไทยครับ ยังมีชาวบ้านที่เริ่มเลี้ยงนกจากความชอบ จนตอนนี้สร้างรายได้แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนในชุมชน
ก็จะเป็นฟาร์มนกที่
แล้วก็ผู้คนที่สนใจเลี้ยงนกสวยงาม เลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็เลี้ยงกระต่าย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงที่นี่รับรองตอบโจทย์ได้เลยครับ หลังจากเที่ยวชุมชนกันเหน็ดเหนื่อยแล้ว
บ้านเราเนี่ยจะ
เราก็มาพักเบรกอาหารว่าง
ทำแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
มาดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับ
เราก็ลองขนมวงนะครับแล้วก็ขนมสอดไส้นะครับ
ขนมวงครับ
ขนมวงนี่ก็กินกับน้ำอ้อยนะครับ ก็ส่วนน้ำนะครับน้ำสวรสส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของที่หาได้จากในหมู่บ้านนะครับ ที่เราจะเอามาไว้ต้อนรับ ลูกค้าน้ำเสาวรสครับ
อืม
ปลูกเองเลยข้างหลัง
ไม่หวานมากคนที่รักสุขภาพนี่คือคือใช่เลยนะฮะน้ำสับปะรดอ่ะ
กิจกรรมต่อมาก็คือการอบตัวด้วยเอนไซม์รำข้าวครับ ซึ่งเป็นการบำบัดฟื้นฟูร่างกายด้วยวิธีธรรมชาติ อุณหภูมิที่ใช้อบตัวจะอยู่ที่ ห้าสิบหกถึงหกสิบสี่ องศาเซลเซียส ทำให้ร่างกายแข็งแรง เลือดลมไหลเวียนดี จิตใจที่เคร่งเครียดจะสงบผ่อนคลายลงทันทีที่อบตัวครับ เราจะได้สุขภาพดีแบบองค์รวมกลับไปครับ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ เราสามารถอบเอนไซม์รำข้าวทั้งตัวหรือแค่ฝ่าเท้าก็ได้นะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมผ่านการอบตัวมาแล้วก็คือ มีความสุขมากๆเลยกลิ่นหอมของรำข้าวคล้ายๆกับกลิ่นเกสรผึ้ง ดอกไม้ป่า ยิ่งสูดดมยิ่งผ่อนคลายสบายใจยิ่งนัก ความรู้สึกเหมือนกับออกกำลังกายเลยครับ เพราะว่าเหงื่อเราจะไหลตลอดเวลาเลย ไม่แน่นะครับ นี่อาจเป็นเคล็ดลับของการมีสุขภาพดี อายุยืนแบบชาวญี่ปุ่นก็เป็นได้ กิจกรรมอบตัวจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผมจนกระทั่งเที่ยงเราก็จะมาพักรับประทานอาหารกลางวันกันครับ เป็นอาหารชนเผ่า
เมนูเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยอยากจะให้พี่พึ่งแนะนำว่ามีอะไรบ้างครับ
ก็คือข้าวหอมใบบัวนะครับเนาะก็เป็นเอ่อจริงๆแล้วชุมชนเราอ่ะมีพืชมีบัวมีอะไรเยอะมากเราก็เลยเอามาทำเป็นข้าวหอมใบบัวนะครับเนาะ
อืมครับ ผักเหล่านี้ก็จะเป็นผักที่เราหาได้ในท้องถิ่นเรา
ใช่ครับผมเราก็ปลูกเองแล้วก็ชาวบ้านปลูกแล้วเราก็ไปซื้อมาพอเราไปซื้อมาชาวบ้านก็เกิดรายได้ด้วยนะครับเซตนี้นะครับเป็นเซตอาหารอาขานะครับเนาะที่เราเห็นอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นลาไอเป็น ยำผักกาดกวางตุ้งนะครับผม
อ๋อ ยำผักกวางตุ้ง
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้หากินยากมากก็คือเป็นยำวุ้นไม้ไผ่ครับผม
อันนี้ ยำวุ้นไม้ไผ่
ครับผม
ก็คือที่อยู่ในไม้ไผ่แล้วก็เอามาปรุงรสใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มาปรุงรสครับผม
อืมแล้วก็
อันนี้เป็นพริกมะเขือเทศนะครับน้ำพริกมะเขือเทศนะครับ
ครับ
ตัวนั้นก็จะเป็นลาบนะครับลาบอาขาครับผม
ครับลาบอาคาแล้วก็
แล้วก็ไก่ทอดรากชูครับผม
อืมเป็นอาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ครับผมทุกอย่างรับประกันได้ว่าไม่ใส่ผงชูรสครับผม
โอเค
ไม่ใส่ผงปรุงเลย
ครับ
ใส่แค่เกลืออย่างเดียวทุกอย่างครับ
อืมคนที่รักสุขภาพนี่คือมาที่นี่คือตอบโจทย์เลย
ได้ครับผม
ไปเรามากินข้าวกันครับอ่ะ
ได้ครับผมครับ
ลาบหมูนะดูลาบหมูกัน
ลาบหมู ลาบหมูย่างครับ
อันนี้คือลาบที่ทำเป็นสำเร็จแล้วแล้วก็ห่อไม้ไผ่แล้วก็ไปปิ้ง
เอาไปห่อใบตองแล้วเอาไปย่างครับ
อ๋อห่อใบตอง
ครับผม ตอนนี้เครื่องปรุงก็จะเป็นพวกรากชูอะไรอยู่ในนั้นด้วย
อืมหอม โอ้ มากินข้าวกันครับ
ขณะที่เรารับประทานอาหารกลางวันก็จะมีการแสดงให้ได้รับชมอีกด้วยนะครับ ทั้งการฟ้อนสาวไหมแล้วก็การแสดงของชนเผ่าอาคา นักท่องเที่ยวสามารถร่วมสันทนาการไปกับชุมชนได้ นับวันวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมจะค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ จนเราแทบไม่ทันรู้ตัว การได้เห็นภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีแบบดั้งเดิมจะช่วยเพิ่มประสบการณ์อันมีคุณค่าให้เราได้เป็นอย่างดีครับ กิจกรรมของที่นี่ที่จะมาสัมผัสกับชุมชนนั่นก็คือการนั่งรถอีต๊อกเที่ยวตามท้องทุ่งนาครับ การหาปลาด้วยการยกยอและวิถีประมงพื้นบ้าน ฝนพรำๆบรรยากาศเย็นสบายชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าเลยครับ มีความสุขสนุกร่วมไปกับวิถีชุมชน ที่นี่ยังมีน้องควายเผือกสองตัวไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ใครที่มาเนี่ยสามารถถ่ายรูปกับน้องได้
อ่ารับประทานอาหารว่างตรงนี้เลยค่ะ
หลังเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับการทัวร์ท้องทุ่งนาเราก็จะมาต่อกันที่เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกัน ซึ่งก็คือชาดอกกุหลาบสีชมพู ที่รสชาติหวานหอมกำลังดีเลยครับ แล้วก็เมี่ยงกีบบัวที่มีส่วนผสมของสมุนไพรเพื่อสุขภาพ บอกเลยครับว่าพรรณนาความสุนทรีนี้ด้วยถ้อยคำไม่พอแน่ๆ เพราะทั้งอร่อยได้สุขภาพดีแล้วก็มีความสุข ปิดท้ายด้วยที่นี่ครับโฮมสเตย์เป็นบ้านไม้กางมุ้งนอนได้กลิ่นอายของวิถีดั้งเดิมแท้ๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่โฮมสเตย์นะครับ ซึ่งที่เนี่ยก็มีโฮมสเตย์ให้พักค้างคืนด้วยโฮมสเตย์ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็โฮมสเตย์ที่นี่ก็หนึ่งห้อง พักได้ประมาณ สามสี่ คนนะครับเนาะก็คือเราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักแล้วก็ทำกิจกรรมที่นี่ได้เลยครับผม
ก็คือมีเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับแต่ละนักท่องเที่ยวแต่ละคนอ่ะชอบผจญภัยก็มี
ใช่ครับ ใช่ผจญภัยก็มี
ชอบ ชอบดูธรรมชาติมีไหมพี่
มีครับธรรมชาติที่เรามีเลย
ชอบของเก่ามีไหม
มีครับได้เลย
ชอบดูแลสุขภาพมีไหม
มีเลยอันนั้นยิ่งเยอะเลยเรื่องสุขภาพครับ
เรามีทุกอย่าง อยากดูวิถีชีวิต
วิถีชีวิตของเราก็จัดได้เลยก็คือจะจับปูจับปลาแล้วมานั่งทำอาหาร
มีทุกอย่างเลย
เองก็ได้ครับผม
ที่นี่คือตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทุกรูปแบบที่จะมาทั้งผจญภัยดูแลสุขภาพ
ใช่
ท่านสามารถใช้แอปพลิเคชันนำทางให้พามาเที่ยวยังที่แห่งนี้ได้ โดยค้นหาคำว่าบ้านฟาร์มสัมพันธกิจ ซึ่งอยู่ใกล้กับสนามบินเชียงราย เดินทางไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองครับ
หนาวเนี่ยมีอดีตเจียงไฮ้นะครับแอลชุมชนบ้านฟาร์มมีศูนย์เรียนรู้มีกาแฟ มีความหลากหลายของชาติพันธุ์ มีอาคาฮักอาคาโฮมครับ
หนาวนี้มาแอ่วที่เชียงรายมาเที่ยวบ้านฟาร์มสัมพันธกิจนักๆนะเจ้า
จากใจ VchaiBlog นะครับ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้ บ้านฟาร์มสัมพันธกิจ ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นอกจากอากาศที่บริสุทธิ์ความจริงใจของชาวบ้านแล้วเนี่ยเราเรายังได้สุขภาพดีกลับไปประสบการณ์อันทรงคุณค่า แล้วก็สิ่งที่งดงามที่ธรรมชาติมอบให้ด้วยนะครับ มาเที่ยวเชียงรายที่แรกที่อยากให้นึกถึงก็คือชุมชนบ้านฟาร์มสัมพันธกิจแห่งนี้ วันนี้ VchaiBlog ลาทุกท่านแล้ว สวัสดีครับ